สวัสดีกันอีกครั้งครับผมอ่ะนะครับมีคนถามมาว่าเฮ้ย ดึงฉันเข้ามา ดูโปรแกรมตัวนี้มันคืออะไรนะครับ คือจะบอกงี้ครับโปรแกรมตัวนี้ท่านมีติดตั้งไว้บนมือถือของท่าน ก็คล้ายกับท่านมีเซเว่น อยู่กับมือของท่าน อ่าประมาณนี้ใกล้เคียงนะครับ แต่เซเว่นน่ะ เขารวยคนเดียว แต่โปรแกรมตัวนี้ท่านมีไว้ ท่านจะสามารถรวยได้ทั้งครอบครัว วิธีการมีครับ และเขาทำกันได้มา ให้เห็นเป็นตัวเป็นๆสัมผัสได้ ถามได้ พบได้ณวันนี้นะโลกนวัตกรรม ที่ จะต้องหาสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงกับชีวิตเดิมๆนะฮะ ขนาดโควิดไม่คิดว่ามันจะเข้ามา ก็ยังเข้ามานะครับแล้ว โปรแกรมใหม่ๆที่สามารถทำให้การงานการเงิน ดีขึ้นเจริญขึ้นมันก็ต้องเข้ามาครับ อ่ะลองศึกษาดูนะครับดูนะไม่เสียหายครับนะไม่ต้องรีบนะครับ <laughs> ไม่ต้องรีบออกกันไปไหน เพื่อจะเป็นแนวทางให้ท่านรวยนะครับ ใช้วิจารณญาณของตัวเองตนเองได้กันทุกคนอยู่แล้วครับในยุคนี้ ขอบคุณครับ